สิบเอ็ดจุดสาม สายใยประสาทเทียม เซลล์สมองของมนุษย์นะครับมีประมาณ หนึ่งร้อย พันล้าน neural สตรีอย่างโดโซพิล่านะครับมีเพียง หนึ่งแสน neural ก็สามารถหาอาหาร หลีกเลี่ยงอันตราย อยู่รอดและมีลูกหลานได้ เนมาโทดานะครับก็มีเพียง สามร้อยสอง neural ก็จะมีชีวิตได้ การสื่อสารระหว่าง neural ก็จะใช้สัญญาณไฟฟ้าผ่านเดนไดรฟ์ไปยังแอ็กซอนแล้วเข้าไปยัง neural หรือทางซินเนฟ เมื่อ neural รับสัญญาณเข้ามาแล้ว ก็จะมีการประมวลผลแล้วส่งสัญญาณออกไป output จะเกิดผลเมื่อสัญญาณ Input มีค่าเหนือกว่าค่าที่กำหนดไว้ค่าหนึ่ง ตามรูปนะครับ ฟังก์ชันในลักษณะนี้เรียกว่า activation function ซึ่งมีแบบ step และแบบ signal การสร้างเซลล์ประสาทเทียม คือการใช้ฟังก์ชันคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า activation function มาแทน neural activation function ที่ใช้บ่อยจะเป็น signal function นะครับ เพื่อให้เครือข่ายประสาทเทียมนะครับทำงานได้ใกล้เคียงกับเครือข่าย neural ของมนุษย์ จะกำหนดให้แต่ละ Input นะครับภายในมีน้ำหนัก ตามรูปจะเห็นได้ว่า Input W หนึ่ง หนึ่ง W หนึ่ง สอง W หนึ่ง สาม W สอง สอง W สอง สาม ต่อดัชนีที่ติดอยู่ เช่น W สอง สาม แทนน้ำหนักของกิ่ง จากโหนด สอง ไปยังโหนด สาม ในชั้นถัดไป ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับ เรื่องของเซลล์ประสาท โมเดลคณิตศาสตร์ที่สามารถจำลองการทำงานของเซลล์ประสาท และการต่อเซลล์ประสาท ให้เป็นเครือข่ายสมองเทียม หรือ Artificial Neural Network เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เซลล์สมองของมนุษย์ในแต่ละเซลล์นะครับ เรียกว่า Neural Neural มีส่วนรับข้อมูล Input ที่เรียกว่า Dendrite ส่วนที่ประมวลผลจาก Input ที่รับเข้ามาเรียกว่า Soma และส่วนที่แปลงข้อมูลที่ได้จากการประมวลผลเบื้องต้นนะครับ เป็น Output เรียกว่า Axon แล้วสามารถส่งไปยัง Neural อื่น ผ่าน Synapse ได้นะครับ ณ จุดนี้นะครับ เราก็มีทั้ง Biological Neural Network และ Artificial Neural Network แต่ละเซลล์ของ บี เอ็น เอ็น จะเรียกว่าโหนดใน เอ เอ็น เอ็น ซึ่งดูได้จากตารางเปรียบเทียบดังนี้นะครับ ใน เอ เอ็น เอ็น แต่ละโหนดนะครับ หรือว่า Neural จะเชื่อมโยงกับโหนดอื่นๆ โดยเส้นเชื่อมโยงแต่ละเส้นที่เชื่อมโยงระหว่างโหนด จะมีค่าน้ำหนักที่มีความสัมพันธ์กับ Input กลไกน้ำหนักนี้มีความสำคัญสำหรับ Neural หรือว่าโหนดในการประมวลผล เพราะน้ำหนักนะครับจะเพิ่มความเข้มของสัญญาณ หรือเพิ่มค่าของ Input หรือด้อยค่าของ Input ที่เข้ามาในอีก Neural แต่ Neural จะมีค่าสถานภาพภายในที่เรียกว่า Activation Signal Output จะถูกสร้างจากสัญญาณ Input และกด Activation แล้วส่งไปให้ Neural ที่ต่อกับเส้น Output ในบทที่ สิบเอ็ดจุดสาม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่ในบทต่อไปได้เลย